สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีพระหล่อ เนื้อหล่อโบราณด้วยทองผสม เป็นพระพิมพ์หนึ่งที่มีอายุเยอะ ปัจจุบันก็ประมาณสักหนึ่งร้อยปี เป็นพระเททองหล่อโบราณยุคปีเจ็ดสิบนะ เป็นพระของวัดเขาธรรมมูล ที่จังหวัดชัยนาท เป็นพระพุทธ ปาง ปางห้ามญาตินะครับ ปางห้ามญาติ หลังจะเป็นธรรมจักร หลวงพ่อวัดเขาธรรมมูลเนี่ย ที่ฝ่ามือท่านองค์จริงที่วัดเนี่ย เราจะเห็นมีสัญลักษณ์ธรรมจักรอยู่ที่ฝ่ามือนะครับ อยู่ที่ฝ่ามือ ท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดชัยนาทเลยแหละ เหรียญที่ออกที่วัดยุคเหรียญปั๊มปีหกกว่าเนี่ย ห่วงเชื่อมจะเป็นเหรียญที่หลวงปู่สุขไว้ประคองมะขามเฒ่าปลุกเสก แต่เหรียญหล่อมีหูเนี่ยไม่ทันหลวงปู่สุข น่าจะเป็นยุคเจ็ดศูนย์ หลวงปู่สุขคงมรณภาพไปแล้ว เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญที่พบเจอยาก แต่ในการพิจารณาดูความแท้เนี่ย เราใช้เบสิกดูง่ายมากนะครับ ส่วนใหญ่ผิวเหรียญเนี่ยจะมีร่องกรวด มีร่องกรวดจากดินในที่พอกนะครับ ร่องกรวด เนื้อวันนะจะเป็นทอง ทองผสม อมเขียวเหมือนชินราชอินโดจีนนะครับ ชินราชอินโดจีน ที่สำคัญเนี่ย ในพระหล่อโบราณส่วนใหญ่เนี่ย อยากให้ลองส่องดู จะมีมุ้งมุ้ง ขนาดองค์นี้สึกยังจะมีมุ้งนิดๆ เห็นไหมครับ เป็นแบบตามุ้งนิดๆหนึ่ง นิดๆหนึ่ง ยิ่งตรงช่วงไหนที่มีรอยยุบตัวเนี่ย จะเกิดมุ้งเยอะมากเลย จะเกิดมุ้ง นี่ได้ถ้าได้ส่ององค์จริงบริเวณนี้จะเห็นชัดนะ นี่ขยายด้วยกล้องมันขยายไม่พอนะครับ ขยายไม่พอ เป็นพระเก่าโบราณ จำรอยหลุมกรวดนะครับ รอยหลุมกรวด รอยไหม้ตามซอก เกิดจากการทาน้ำขี้วัว รอยเม็ดเนื้อเกิน จะเห็นวันณะพระเหมือนจอบเล็กจอบใหญ่นะครับ เหมือนจอบเล็กจอบใหญ่ พระเทยุคใกล้เคียงกัน เห็นไหมครับ ใช้อ้างอิงเนื้อเนื้อเนื้อทองผสมได้ เห็นไหมครับ ใช้อ้างอิง เนื้อจะแลดูละเอียดละเอียดตาด้วยนะครับ ค่อยๆดูเนี่ย จะเห็นร่องหลุมกรวดอยู่บนผิว แล้วก็จะมีเม็ดเนื้อเกินอยู่ตามซอกบ้าง ซึ่งในจอบเล็กจอบใหญ่ก็จะมี จอบเล็กจอบใหญ่นี่เนื้อเดียวกันเลยนะครับ เนื้อละเอียดด้วยนะครับ เนื้อจะละเอียด เนี่ย ถ้าลองขยายเดี๋ยวตามซอกเนี่ย เราจะเห็นออกไซด์จับอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ตามซอก มีหลุมกรวดใช่ไหมครับ มีหลุมกรวด แล้วก็จะยิบยิบตาเหมือนมีมุ้งอย่างนั้นแหละ เหมือนมีมุ้ง อ่า นะครับ อย่างเงี้ยเราจะได้พระแท้นะ จะได้พระแท้ โอเคครับ โอเคครับ